ครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยสวยหล่อเลย
ยินดีด้วยครับ ใช่น้องอาแสของเรายังสวยเหมือนเดิม ตอนนี้ตอนนี้สวยกินกันไม่ลงเลยล่ะ
ทุกคนยังโสดฮะ โสดหมด
ข้าพเจ้าให้คำมั่นสัญญาเช่นนั้น
บรรยากาศยามเช้าก็เขาบอกว่าที่นี่อากาศหนาวนะคนนี้เนาะ
หนาวค่ะสายๆมาก็เริ่มอุ่นแล้วไปทิพย์เนาะวันนี้เป็นวัน
ครับ ใช่
พิธีงานแต่งนะเจ้าเป็นวันจริงแล้วนะเพราะว่าเป็นวันเตรียมเจ้าไปทิพย์เราได้เก็บบรรยากาศรวมๆให้รับชมเนาะเมนูอาหารท้องถิ่นเจ้าของชาวอาคาแล้วก็วันนี้จะเป็นประเพณี
ครับ
แบบไหนรอติดตามเจ้าไปทิพย์
ครับ อ่ะหน้างานก็มีขายเสื้อผ้าชุดอาข่านะครับชาวอาข่า
สวยๆเลยนะคะ
มีเสื้อ มีกระเป๋า นะครับ
นี่ สวยๆเลยสวยๆเลย
ค่ะ
<laughs>
อ้อเสื้อเด็กน่ารักมาก
อันนี้ห้าร้อยบาทเอง
โอ้ไม่แพง
อ๋อ
ชุดสวยมาก
ใช่ชุดสวย
นี
โลมี่ค่ะโลมี่
่ อาคาลอมี
บรรยากาศห้องครัวยามเช้านะครับ โอ้
เหมือนต้ม ขาหมู
ครับ
พะโล้โอ้ขาหมู
โอ้กิฟสวยเลยวันนี้
ขอสวยวันหนึ่ง
<laughs> สวยเลยนะครับ
เอาไก่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ มาที่ฟังก็คือตัวจีน
ไม่ได้不看都说我这是这破怎么了？
นี่เราญาติๆก็มารวมตัวกันนะครับ
啊，他听见没这个了，就这个啊，切他们，那阿恰破一那好那国家没得，搞多牛了，打破那破国家没得了。
อ๋อได้นำร้องเพลง
ใช่ค่ะนำเพลงในงานค่ะ
อ๋อโอเคจ้ะครับน้องกิฟและน้องฟ้าครับ แต่งตัวสวยสดงดงามมากครับวันนี้ครับ แต่งมาเต็มยศเลยชาวอาข่าเอกลักษณ์นะครับ ก็มาร่วมพิธีบรรยากาศชื่นมื่นในวันนี้ครับ ครับ อ่ะเจอสาวงามอีกคนหนึ่งทักทายหน่อยโอ้สวัสดีครับน้องดา น้องอาแสของเวยังสวยเหมือนเดิม
สบายดีเนาะ
สบายดีจ้ะ
วันนี้มาช่วยงานเหมือนกันเนาะเป็นญาติ
ครับ
ใช่
ญาติกันน้องกิฟน้องดา
ใช่
น้องมิวสิกนะ
ปกติไม่ค่อยได้เห็นน้องดาใส่ชุดอาขาเนี่ยวันนี้ใส่แบบสวยมากเลยโอ้
วันนี้เดินขบวนด้วยค่ะ
เต็มยศเลย สวยมากอ่ะ
<laughs> ครับ
สบายเลยจ้าเดี๋ยวช่วยในงานเนาะ
ครับ อันนี้ก็เป็นญาติๆเหมือนกันนะ ก็มาแจกซอง
ค่ะ
อันนี้ก็คือน้องเฟิร์นใช่ไหมครับ ครับดูธรรมาเนี่ยโอ้สวยเลยวันนี้
ค่ะ ใจผมค่ะ
ครับ
ไอ้เขียวอันนี้ไข่ลูก
อ่าได้เลยของชำร่วยนั่นก็คือ
ที่ใส่เงินจะได้รวยรวยรวยนะ ตอนนี้น้องกิฟก็ร้องเพลงบนเวทีแล้ว
ครับตอนนี้ยังไม่ยังไม่เจอน้องมิวสิกนะมิวสิกก็ได้ร้องเหมือนกันใช่ไหมครับ
อยู่บนเวทีแล้ว
อ๋อ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับสวยหล่อเลยวันนี้
แล้วอยู่ใส่ซองให้หรือว่า
อ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับโอ้โห ครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยสวยหล่อเลย
ดีใจด้วยครับ ใช่ ครับผมครับ เกล่าหิมะบรรยากาศสนุกสนานมากครับ ครับน้องมิวสิกน้องกิฟน้องฟ้าก็มาร่วมในการร้องเพลงนำในวันนี้นะครับ
Iná yọ tsàlẹ̀ tì ká dé alọ́ iná alọ́.
ฮัลโหล
Nor nya nya mui dui dui arnan pyeuf mae. Nyiq ghaq khawf tiq ghaq tiqsiq tiqshaq taef pyeuflar.
โอ้โหคุณแม่สวยมากเลยวันนี้ครับโอ้โห
สวยไหมคะว่าไงนะ
สวยค่ะว่าไง
ย่อมือย่อมือ
ย่อมือ
ด้วยนะคะ
ครับ โอ้โหเจอคุณพ่อแล้ววันนี้หล่อเป็นพิเศษแล้วครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆ
ครับ
ครับผม
ก็ดีใจกับลูกชายมากนะครับที่โอ้โหเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วคุณพ่อเนาะ
ครับผมดีใจมาก
ครับ บรรยากาศสนุกสนานชื่นมื่นมากเลยครับ ดีใจด้วยครับคุณพ่อครับ
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับ ญาติทางฝั่งเจ้าสาวก็ทยอยมาแล้วนะครับ มาจับมือกับญาติทางฝั่งเจ้าบ่าว บรรยากาศแบบนี้ก็ได้เก็บให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ งานแต่งชนเผ่าอาข่าพวกเราก็เพิ่งมาร่วมครั้งแรกนะครับ อ่าทักทายสาวๆนี่รวมตัวกันแล้วโอ้โห สาวๆขุนสวยนะครับ <laughs> ครับ
สาวคุณ สวยไหมคะสวยไหมคะ
สวยมากสวยมากครับ ครับ โอ้โห แล้วแล้วตอนนี้ยังมีร้องเพลงอยู่ไหมครับ
ไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้ว
มีถวายเขาถวายอยู่ถวายเพลง
อ๋อจ้ะ ตอนนี้ตอนนี้สวยกินกันไม่ลงเลยล่ะ <laughs> ครับ โอ้ยคนนี้คนนึงครับน้องเฟิร์นมาละ โอ้โหสวยมากเลย อันนี้คือตัวท็อปของบ้านขุนสวยเลยครับขอบคุณครับกำลังคือมาเดครับ ครับ
และมีในแต่ละดิเพราะว่ารายการยาบุรีกันดิ
หนึ่งสองสาม
เป็นการจุดเทียนเอกโดยศาสนาจารย์
เป็นการจุดเทียนเอกนะครับ
กราบเรียนเชิญค่ะ
หรับองค์พระผู้เป็นเจ้าครับในส่วนของทางศาสนาคริสต์
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นการจุดเทียนประดับนะครับซ้ายขวาคุณแม็กกี้
ค่ะ
ถือว่าวันนี้เป็นการประกอบพิธีทางศาสนาที่สมบูรณ์นะครับ
นี่คือฝั่งขบวนของเจ้าบ่าวนะครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับ
ซึ่งแขกผู้มีเกียรติในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามีหลายท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
พ่อและคุณแม่นะครับ
มีแหวนและมีพวงมาลัยนำมาฮะ
ค่ะและเจ้าบ่าวค่ะคุณเอกชัยมาเยอะค่ะ
เจ้าบ่าวของเรานะ ขบวนเจ้าสาวมาแล้วโอ้โห
ก็
สวยสดงดงาม
บุคคลที่โปรยดอกไม้นะครับก็เป็นลูกหลานทางเจ้าบ่าวนะครับโอ้โหทุกวันนี้ทุกคนทุกคนยังโสดนะฮะ
ค่ะ
โสดหมดเลยทั้งหกคนยังโสดนะครับเป็นญาติของทางเจ้าบ่าวนะ
ขอเสียงต้อนรับค่ะในส่วนของเจ้าสาวค่ะคุณสุธาสินีเจเบียกุลค่ะ
และผู้ที่นำมาส่งครับคุณอาเดอคาร่าครับในส่วนของพี่สะใภ้ของเจ้าสาวนะครับ
zaqciq yaqcu mr-eu hawr-eu maeqhu paw daef davlef-eu gar dawqtawvluf nawr guiqlanq bimawr bikeuv naeqlaf siq laer nawq-anr tanqshar ma. Nar haeq gar iqnan yawqghaq navluf lar uiq taq-awr
高家你那个忙的那个啥。
เพราะว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันเดียวที่พระเจ้าเองอยากจะให้เราดำรงรักษาในชีวิตในทางบริสุทธิ์ปลอบประโลมใจเธอจะให้เกียรติจะพิทักษ์รักษาเธอไม่ว่าทุกข์หรือยามสุขท่านจะรักเขาให้เกียรติแก่เขาและจะพิทักษ์รักษาเขา
ข้าพเจ้าให้คำมั่นสัญญาเช่นนั้น
แหวนวงนี้เป็นแหวนวงกลมเชื่อมกันสนิทไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดเป็นทองคำแท้บริสุทธิ์ถาวรและมีค่าหมายความว่าชีวิตคู่สมรสนั้นบริสุทธิ์และยั่งยืนนาน
และสัญญาจะรักใคร่ผูกพันกับภรรยาของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ
กอดให้หน่อย
ทำการจุดเทียนคู่สมรสระหว่างคู่บ่าวสาวนะครับ
ขาดไม่ได้ก็คือขอขอบคุณศาสตราจารย์และทีมนมัสการทีมนำทีมเพื่อประกอบพิธีทั้งหลายในมงคลสมรสของลูกชายกับลูกสะใภ้นะครับก็ขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์ทุกท่านนะครับ
บิกลอสัมภเยซูนออายญาเนจอเนคือตัวยาเฉียวยจีนาหลวงบุยนี่อายชายยาอีแงนอคาโกเนอเนนอบีบุยลอ
หรือว่าทุกอย่างครับก็คือที่สุดแล้วคือเธอนะครับ ขอบคุณครับผมครับ
อาสู้อ่ะยอญาแบเฮโลยจ้าจ้าแล้วก็หมอนาอ๋อพี่เมย์แผลติดต่อญาไม่เลยอายแผลในจันจ้าในละแบคือเลยคือมาเด
ต่อไปค่ะเจ้าบ่าวค่ะแสดงความรักนิดนึงค่ะ โอ้ นะคะ
โอเค หนึ่งสองสาม เดี๋ยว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 เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
นิดนึงค่ะ
โอ้โห โอเค
เชิญเลยค่ะโอเค
โอเค
สวัสดีค่ะชื่อมิ้นค่ะอยู่ขุนสวยนี่แหละค่ะทำงานอยู่เชียงใหม่ค่ะ
เป็นอะไรกับทางเจ้าของงานตรงนี้อ่าแนะนำนิดนึง
อ่าเป็นหลานค่ะ
เห็นไหมครับญาติพี่น้องทางนี้หน้าตาดีไหมฮะ ใครหน้าตาดีขอเสียงกรี๊ดหน่อย เราจะคุยอ่ะขอเสียงคนโสดหน่อยผู้ชายโสดขอเสียงหน่อย โอ้โหนะโอเคแม็ก
โอเคค่ะก็ไหนๆวันนี้ได้ช่อดอกไม้แล้วขออวยพรให้คู่บ่าวสาวนิดนึงค่ะ
ขอให้นานาสองคนรักกันนานๆแล้วก็ครองกันไปตลอดไปนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับน้องมิ้นหวังว่าจะเจอเจ้าเจ้าบ่าวหน้าวันนี้นะครับโอเคครับ
มาดูโซนอาหารครับโต๊ะจีนอลังการมากขออนุญาตดูหน่อยนะครับนี่
ค่ะ
หลายเมนูเลยนะครับ
มีขาหมูด้วยนะคะ
ขาหมูก็มีนะครับโอ้โหอลังการมากครับ
ใช่
โอ้โห อ่ะโซนอาหารก็เลี้ยงแขกภายในงานได้โอเคเลยเนาะ
หนึ่งร้อยโต๊ะนะคะแปดร้อยหัวนะปะโทอลังการมากเลยทิพย์
เดี๋ยวรับ ครับ โอ้โหอาหารน่าทานมากกินด้วยกันนะครับ ครับ อ่ะเนี่ยจัดเลย โอ้คนเยอะมากนะแขกคนนี้นะครับ โอ้เจอใครนอกไม่ได้เจอกันนาน
ครับ
โอ้สวัสดีครับนี่ครับ
สบายดีนะเจ้าสวัสดี
สบายดีครับ
โอ้โ
เจ้า
สบายดี
หช่างขวัญครับโอ้โห
สบายดีเราอยู่เมืองไทย
ดูทอมากอ่ะ
มาดูธรรมา
อุดูธรรมา
วันนี้เขา
ดูธรรมาครับ
เนาะ เห็นเมื่อกี้นี่คุยกับช่างขวัญบอกว่าเส้นทางเนี่ย
ครับ
ขับผ่านมาแต่สิบกว่าปีที่แล้วละ
ใช่ครับ
โอ้โห
ขับรถวิบากแต่เราหมูว่า ตรงนี้มันจะมีจุดกำเนิดของนางฟ้าบนดอยไง
อ่าช้างเผือกในป่าใหญ่เนาะ
เนาะ ก็ ตอนนี้น้องมิวสิกได้ฉายาก็คือนางฟ้าบนดอย
นางฟ้าบนดอย
อ๋อนางฟ้าบนดอย
เพราะว่าแกงามทั้งทั้งกายและใจ
ครับ
นะทั้งกายและใจจริงๆอืม
น้ำเสียงซ้ำไพเราะเพราะพริ้งเนาะ
เพราะว่าแกตั้งแต่จบมาปุ๊บแกก็เลือกที่จะมาอยู่กับพ่อกับแม่
นั่นแหละมอง ใช่ครับ
มาทำไร่ทำสวนบนดอย
ใช่ครับหายากนะ
เลี้ยงหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ชมบรรยากาศในงานต่อจ้ะ
ใช่ครับ
ครับ